หาตัวหาร สี่ร้อยหกสิบสี่ หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ ห้าสิบแปด ต้องการหาตัวหาร เราจะดูว่า ห้าสิบแปด คูณจำนวนใด จะได้ สี่ร้อยหกสิบสี่ ห้าสิบแปด คูณหนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบแปด ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง ห้าสิบแปด คูณสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหก ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง ห้าสิบแปด คูณสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง ห้าสิบแปด คูณสี่ เท่ากับ สองร้อยสามสิบสอง ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง ห้าสิบแปด คูณห้า เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบ ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง ห้าสิบแปด คูณหก เท่ากับ สามร้อยสี่สิบแปด ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง ห้าสิบแปด คูณเจ็ด เท่ากับ สี่ร้อยหก ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง ห้าสิบแปด คูณแปด เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบสี่ เท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้นก็คือ ห้าสิบแปด ก็ต้องคูณด้วย แปด จึงจะเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบสี่ ก็จะเท่ากับตัวตั้งที่ในโจทย์บอกมา เขียนในรูปการหารนะคะ สี่ร้อยหกสิบสี่ มีแล้ว ห้าสิบแปด มีแล้ว จำนวนที่ยังไม่มีก็คืออะไรคะ ก็คือ แปด เราก็เติม แปด นะคะ ก็จะได้ว่า สี่ร้อยหกสิบสี่ หารด้วย แปด เท่ากับ ห้าสิบแปด